เรียนท่านผู้อำนวยการประทีปทับทิมศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม และท่านรองผู้อำนวยการหนึ่งฤทัยโฉมอินทรีย์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม วันนี้โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมได้จัดพิธีมอบทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษา จากนายศุภชัยคุณสุภาศิระจันแสนโรจน์และคุณลักษณาวิไลคุณฤทัยแก้วจันแสนโรจน์ที่ได้มีความอนุเคราะห์มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม
ตามที่โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมได้รับเงินทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาของคุณสุภสุภชัยจันแสนโรจน์และคุณลักษณาวิไลคุณฤทัยแก้วจันแสนโรจน์ผู้มีใจบุญและมีจิตศรัทธาเห็นความสำคัญของ การศึกษาลูกหลานชาวอำเภอหนองบัวได้แจ้งเจตจำนงเงินผ้าป่าเพื่อการศึกษาจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาทในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมนิรบลโรงเรียนหนองบัว ดังนั้นคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือการศึกษาโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ได้พิจารณาคัดเลือกนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อยขาดแคลนทุนทรัพย์รับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ทุนละ หนึ่งพัน บาทจำนวน สี่สิบสี่ ชุดทุน
รองผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหน้างานหัวหน้าสายชั้นและนักเรียนทุกคน กับผมนายประทีปทับทิมศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม มีความรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ เป็นประธานในพิธีการมอบทุนการศึกษาผ้าป่าเพื่อการศึกษาของคุณสุภชัยจันทร์แสนโรจน์และครอบครัว ขอขอบคุณ คุณสุภชัยจันทร์แสนโรจน์และ ครอบครัวผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินผ้าป่าเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ที่มีความประพฤติดีเรียบร้อย แต่ขาดทุนทรัพย์ ตามที่ท่านเมตเมตตาบริจาคทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท จ่ายเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน สี่สิบสี่ ทุน เป็นเงิน สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน บาท ส่วนที่เหลือจะนำไปเข้ากองทุนเพื่อการศึกษา สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท สุดท้ายนี้กระผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งคุณความดีที่ท่านและครอบครัวได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดพิธีมอบทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาของคุณสุภชัยจันทร์แสนโรจน์และครอบครัวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ